นักเรียนเห็นหน้าจอเต็มไหมคะ เห็นหน้าจอ PowerPoint ครูเต็มไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ เอาเลยนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อจำได้ไหมที่ทำไปสัปดาห์ที่แล้ว
5 ข้อครับ
ลองง่ายๆเนาะเรื่องของปริมาตรนะคะ ถ้าเราเรียนตอนเราเรียนสามเหลี่ยมพื้นที่ก็คือด้านเดียวใช่ไหมมันเป็นภาพแบบสองมิตินะคะแต่พอเป็นปริมาตรปุ๊บมันจะกลายเป็นรูปสามมิตินักเรียนนึกถึงกล่องนมเนาะกล่องนมเนี่ยถ้าเรามองด้านเดียวด้านหน้ามันจะเป็นรูปสองมิติแต่พอเราเติมนมลงไปภายในกล่อง เป็นสามมิติแล้วตรงนั้นเราเรียกว่าปริมาตรคือความจุนะคะปริมาตรก็คือความจุ นะปริมาตรก็คือเนาะนี่ มันมีสูตรการหาก็คือ เอาด้านกว้าง คูณด้านยาว แล้วก็คูณความสูงนะคะก็จะเป็นปริมาตรอันนี้พูดถึงปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก นะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเอากว้างคูณยาวแล้วก็ คูณ
คูณสูง
สูงโอเคกว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนะคะมาดูข้อที่หนึ่ง ยกมือเอ่ยถามหรือเปล่าถามอะไรไหมคะ ไอโฟน ไม่ถามนะไปแล้วนะอ่ะเต้ยค่ะเต้ยประดิษฐ์ลังไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นแบบนี้นะคะ มี28 32แล้วก็10เรามาดูก่อน28คืออะไร28ตรงนี้
มันกว้างเหรอ
เป็นด้านกว้างเนาะ32เป็น
ความยาว
แล้ว10เซนตรงนี้ล่ะคะ
สูง
10เซนตรงนี้เป็นความสูงนะคะ ถามว่าอะไรโจทย์ถามว่า ลังไม้ที่เต้ยประดิษฐ์มีความจุโจทย์ถามหาความจุ โจทย์ถามหาความจุเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สูตรการหา ปริมาตรเนาะ
ปริมาตร
สูตรการหาปริมาตร สูตรก็คือ
กว้างคูณยาวคูณสูง
ใช่ กว้างคูณยาวคูณสูงอันนี้เป็นช้อยก่อนช้อยที่หนึ่ง896 ลูกบาศก์ช้อยที่2 1,700ช้อยที่3เอานี้เลยนะคะตอบไม่ยากนะเรียนตอบไปแล้วเนาะ ตอบไว้นะคะ ดูที่หน่วยก่อนหน่วยจะกลายเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์ลูกบาศก์หมดเลยนะคะเป็นลูกบาศก์แปลว่าหาความจุ กำหนดมาแล้วกว้าง 28 ยาว
มาเล่น
เข้าสู่ 10ความจุของลังไม้เอากว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนะคะ28คูณ32คูณด้วย 10ได้เท่าไหร่
8,960
หน่วยเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์คือปริมาตรนะคะ ทีนี้เซนติเมตรข้างหลังก็มาจากหน่วยที่เขาบอกไว้เขากำหนดหน่วยทุกอันเป็นเซนติเมตรเพราะนั้นปริมาตรอันนี้ก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร
เป็นลูกบาศก์
ใช่นะคะโอเคนะข้อแรกได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
เจอระดับเทพของ
ได้ครับ
ทีก็ข้อแรก
เกม
ใครถูกใครถูกยกมือหน่อยใครถูกยกมือหน่อยกดปุ่มยกมือหน่อย อธิชาติยกมือ
AK
วัชรพลได้ไหมครับ พงศักดิ์ได้ไหมครับพงศักดิ์ครับยัง ศิรามนตื่นหรือยังศิรามน
ไปได้
เข้ามาเยอะนะเนี่ยนะเข้ามาเยอะเลยนะคะ
ไม่มีใครเขาไม่ใช่เล่นโทเทมระดับปืน
โอตาได้ไหมคะ หกคนโอเคถูกใช่ไหมเดี๋ยวดูนะคนที่ถูกมี iPhone มีโปตา
ก็เห็นไหม กระสุนปืนมันเหมือนอันเล็กอะ
มีบอกว่าผมถูกครับศิรามนถูกครับ
แล้วคือ มือมันเหมือนคล้ายๆเหมือนมือเขาเลยใช่ไหม
ขวัญชนกถูกครับ
คุณ M16 A3
ออนจิรา อาร์ตี้ถูกอาทิชาติบอกถูก
ปืน M16 A3
เคเคถูกโอ้โหเยี่ยม
แค่แล้วไม่ไป
ไปต่อข้อต่อไป เลยนะจ๊ะข้อหนึ่งตอบข้อ
มันไม่หาย
สี่จ้านะคะ
ข้อหนึ่งต่อข้อสี่
ใช่ข้อสองข้อสอง
ใช่
ถ้าเต้ยใส่ดินลง
นี่แหละสิ่งที่ปืนสิ่งที่กันชอบน่าที่คือปืนนี้แหละ
มา ปริมาตร ของความจุของรังไม้ดินในรังไม้ปริมาตรเท่าไหร่อันนี้เป็นโจทย์ที่มาจากข้อหนึ่งเมื่อกี้ มาจากข้อหนึ่ง
แค่ชักใช่ไหม
ปริมาตรเท่าไหร่นะลูก 8,000 เท่าไหร่นะคะ
ไปได้
960ค่ะ
เขาบอกว่าเขาใส่ดินน่ะแค่เศษ1/4แปลว่าใส่เต็มไหม
ฮะ
ไม่เต็ม
อยากตอบเปิดไมค์ได้เลยนะ อยากตอบเปิดไมค์ได้เลย ใส่เต็มไหมคะ
ดูนะ มันใส่ผิดด้านใช่ไหม
เต็มไหม
มันก็จะโดน
เต็ม
แล้วก็ใส่ เข้ารู
เศษ1/4ไม่เต็มรังเนาะเห็นไหมคะว่าเศษ1/4ตรงเนี้ยเรา
คืออะไรอ่ะ
เศษส่วนไปแล้ว
ปื
ตัวบอกว่า จุ
นยูนิก้า
ใส่ไปเศษ1/4ของความจุคำว่าของคือเอาไปทำอะไร
หารครับ
ของนะของนะของของตัวเองไปทำอะไรกันคูณคูณคูณลูกของคูณนะคะคูณความจุของรังไม้ความจุคือเท่าไหร่
คูณค่ะ ความจุ 8,960
10เพราะนั้นเราก็จะได้เศษ1ส่วน
สี่
1/4คูณกับ
8,960
8,960
960นะคะ
60
เราแบ่งเราเอา 960เนี่ยไปคูณด้วย4เลยก็คือแบ่ง ได้ส่วนละ 2,240 นะคะ เราเศษ1/4คูณ 8,960 คำตอบก็คือ
2,240
ไอ้ถูกต้อง 2,240 หน่วยเป็นอะไร
ลูกบาศก์
เมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
ลูกบาศก์นะคะอันนี้ใครถูก ยกมือ
โนค่ะ
พงศักดิ์ถูกออนจีถูก ห้องหนึ่งยานาทิพย์พัฒยานาทิพย์ถูกไหมถูกว่าครูเห็นอยู่ มีโปตัสสุเมธีรามนขวัญชนกศรีนีนาถเคเคดุษฎีนะคะ ง่าย ก็แล้วนะต่อไป สาม ตอบข้ออันนี้ตอบแล้วเนาะตอบข้อ3ต่อไปข้อที่3สุดาค่ะสุดาต้องการขุดบ่อขนาดกว้าง4เมตรยาว6เมตรแล้วก็ลึก3เมตร
ไปไม่ไปไม่โดดไปไม่ไปไม่ไปไม่โดด
หน่อยถามหาปริมาตรของอะไรลูก โจทย์ถามหาปริมาตรของ ดินใช่ไหม
ไม่ครับ
ปริมาตรของดินสูตรว่าไงนะปริมาตร
กว้างคูณยาวคูณสูง
โอเคกว้างเท่าไหร่ข้อนี้กว้างเท่าไหร่
สี่
กว้าง4 เมตร
กว้าง 4 เมตร ยาว6 เมตร
แล้วสูงอ่ะ
3
4
สูง 3
เมตร
คำว่าลึกอ่ะเขาให้คำว่าลึกมาใช้ได้ไหม
ใช้ได้
คำว่าลึกมาก็คือใช้ได้เหมือนกันนะคะความลึกก็คือความสูงนั่นแหละเหมือนเราลงไปในน้ำเนาะบ่อมันลึกเท่าไหร่มันก็คือความสูง
ได้ครับ
นะคะโอเคเอาอะไร
ไม่ทำมือ
4คูณ6คูณ3
ถือมือถืออ่ะ
72ลูกบาศก์หน่วยเป็นอะไรลูกบาศก์เลย
ลูกบาศก์เมตร
ก็
สี่
ข้อ14
ค่ะ
ไปดูยก ถูกกันเยอะเลยอะพี่รามนถูกอีกแล้ว4ข้อติดเคเคด้วย สี่ครั้ง สุเมธี4ข้อติดแล้วนะสุเมธี
ถูกครับ
เตรียมกระเทียมดองต่อไปข้อที่4
ถูกค่ะ
ให้ดูรูปนี้ เขาบอกว่า ลงในภาชนะทรงใส่ไปก่อน เสร็จแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลย พอนำก้อนหินออกจะได้ระดับน้ำในภาชนะเป็นดังรูป ก็คือตอนแรกอะเอาก้อนหินใส่ไปเนาะ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม ความสูงของน้ำจะเป็นเท่าไหร่ลูก
15
พอใส่ก้อนหินความสูงของน้ำจะเป็น15แต่พอเราเอาก้อนหินออกค่ะเราก้อนหินออกน้ำมันลดลงเหลือ
9
9ค่ะ
โอเคเข้าใจ
โห
โจทย์ข้อนี้ถามเราว่าจงหาว่าน้ำมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร น้ำมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร หาปริมาตรของน้ำใช่ไหมคะแค่น้ำเอาแค่น้ำเพราะนั้นเราต้องรู้ความกว้างความยาวแล้วก็ความ สูงเนาะความกับยาวสูงอ่ะกว้างเท่าไหร่เอาก่อนกว้างเท่าไหร่จากรูป
สูงสูง
8
กว้าง 8
กว้าง 8
ยาวค่ะ
13ค่ะ
ยาว13
3
กว้าง8ยาว13
9
ไม่15หรอ
ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่
ปริมาณน้ำค่ะ
ความยาว
จากแค่ 9 9 ความสูงได้9ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นน้ำก็จะมีปริมาตรกว้าง8ยาว13สูง9คำตอบคือ
ก้อนหิน
936
ลูกบาศก์เซนติเมตรทำไมเป็นลูกบาศก์
เพราะว่ามันเป็น ปริมาตร
มาก
เวอร์มาก โอเคตอบข้อที่2
2
ครับ
ข้อนี้ใครถูกอีกแล้ว
ครับ
โอ้เยี่ยมถูก ยอด หลายคนเลยอ่ะเจ๋งมากเลยอ่ะโอ้โห7คน
อ๋อ
อีกแล้วนารีรัตน์พงศักดิ์สุเมธี อธิชาติโอ้โหเต็มเลยมั้งเนี่ยรอบเนี้ยดุษฎีก็ถูกอยู่นะคะ เต็ม
ได้ยังไง
อ่ะข้อสุดท้าย ข้อที่5ต้องหาว่าปริมาตรของก้อนหินเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนโอ้อันนี้คิดยังไงก่อน แม็กอยาก present วิธีก่อน วันทูวันทู
โอ้
วันทูไง ไม่ได้หาน้ำนะหาก้อนหินหาก้อน
อ่า กว้างคน
กว้างคูณยาว
สูง
สูง
ใช่ใช่กว้างเท่าไหร่
กว้าง กว้าง8
อ่ะ
ยาว
ยาว13
สูง 15
สูง 15
15ก้อนหินนะก้อนหินนะสูง15นะโอเคมีใครคิดต่างไม่เหมือนเพื่อนไหม อธิชาติคิดไง อ่ะพงศักดิ์คิดไง ขวัญข้าวได้ไหมขวัญข้าว วันทุมบอกว่าเอา8คูณ13คูณ15ใครคิดเหมือนกันนะคณรัตน์วันทุมยกมือกันรัตน์ คิดเหมือน
และเอาไปลบ กับปริมาณ ของก้อนหิน ที่เราหามาได้เมื่อกี้
คิดทั้งหมดก่อนแล้วก็ไปลบกับ น้ำ
936
ลบกับ936โอเคมีใครคิดแบบวันทุมยกมือ ดีพัก ข้าวอธิชาติ
ใช่ทำไมมันลื่น
ฮะ
มันลื่น
มันเลื่อนยังไงอะ
โอเค
แบบ
อ่ะดูว่าใช่ไหม
กันดู
นี่เหรอ
เนี้ยมันมีวิธีคิดหลายแบบแต่ว่าเดี๋ยวครูให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ
ไป
เราต้องรู้ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาโจทย์บอกว่า
มันลื่นเนี่ย
พี่ไผ่อะไรอะ
ภาชนะเท่านี้
มันก็เป็นอยู่แล้วไง
เนาะกว้าง
แล้วทำไมถึงเลื่อน
3 สูง15นะคะ
ครับ
พี่ไผ่เรียน
ก้อนหินโจทย์ไม่ได้ถามหาน้ำโจทย์ไม่ได้ถามหาน้ำที่ลดลงอันนี้ครูใช้วิธีการเอาน้ำที่ลดลงเนาะ
พี่ไผ่เรียนก่อน
เดิมเนี่ยพอใส่ก้อนหินไว้เนี่ยมันสูง15ถูกไหมคะ แต่พอเอาก้อนหินออกน้ำมันลดลง ไปเหลือแค่9แปลว่ามันลดไปอยู่6เซนนะคะตรงช่องนี้คือ6เซน6เซนที่ว่านี่แหละคุณเอามาคิดเป็นก้อนหินได้เลยเพราะฉะนั้นก้อนหินจะมีปริมาตรเป็นความกว้างเท่าเดิม8ความยาวเท่าเดิม13แต่ความสูงอ่ะคือเอาตรงที่มันหายไปอ่ะลูก15เนี่ยลบออกไป9จะเหลือ6นะคะคูณได้624เลยอันนี้คือวิธีหนึ่ง ส่วนที่การรัตน์วันทุมบอกมาอันนั้นเลิศเลยใช้ได้นั่นคือหาทั้งหมดก่อน หาทั้งหมดเลยนะคะเอา8เนาะ8คูณกับ13แล้วก็คูณกับ15อันนี้
15
ทั้งหมดใช่ไหมลูกทั้งหมดเลย เสร็จแล้ว เอาไปลบกับ
การพี่ไผ่เรียนอยู่
น้ำที่เมื่อกี้เราหาไว้
เดี๋ยวเรียนเสร็จพี่ไผ่ล้างให้
900เท่าไหร่นะลูก
ไปสบายสบายนะ
เก้า
936
936ครับ
ลบออกไป936ก็จะเหลือ624ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากัน
เล่นกับอุ๋งอุ๋งไปก่อน
เคลียร์เปล่า เคลียร์ไหม
ไม้บรรทัด ในก็
เคลียร์นะ
ได้สอเลย
อะไร
ได้ไม้บรรทัดแล้วก็ดินสอเลย
6 ข้อ ตอบข้อ1นะคะ6ข้อ
นี่ได้สำหรับไม้บรรทัดลอยอุ๋งอ่ะ
แต่ข้อนี้ใครตอนแรกไม่ได้ตอนนี้ได้แล้วเข้าใจแล้วตอนนี้เริ่มได้แล้ว
ใช่ค่ะ
มีไหมตอนนี้เริ่มได้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
นะ
ใส่ด้วย
เอาใครได้ 5เต็ม 5เต็ม
เงียบ พี่ไผ่เรียน
5เต็ม
เนี่ย
ตอบถูกหมดแต่ไม่ได้ยกมือนันทกรอะไรเงี้ยเรียบเยี่ยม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  ไหนลูกใครเรียนบนมอไซค์
เปล่าครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใครเรียนบนมอไซค์
ว่าเรียนบนวินนะ อ๋อเยี่ยมไว้ก่อน
เดี๋ยวล้างให้ใช่เปล่า
ตอบถูกหมดเลย5แต้มกิติพักษ์นารีรัตน์สุเมธีขวัญข้าวศิรามน อธิชาติ ชนก หมดยังทิตารี อันนี้5ได้ไหม5เต็ม5เต็มต่อไป4ค่ะ4 4
ยังไม่ได้ส่ง
แล้วนะ
4ข้อ ทิตารีเหรอ4ข้อ ใครได้3
ผมครับ
พลได้ยังดีนะโอเคนะได้อยู่ได้อยู่3ข้อแปลว่าเข้าใจเก่งด้วยเพราะว่า ทำเองได้เลยชิติพัฒน์3เยี่ยมมากนะคะ ใครได้2ข้อ2ข้อ สีนีนาฏถือว่ายังได้นะ2ข้อนะคะได้อยู่ได้อยู่ มีอีกไหมลูก ไหนใครได้ข้อเดียวข้อเดียว
ไหนวะ
ยังไม่มีในใครยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ทำเลยเพิ่งทำนี่แหละ
เออยังไม่ได้
ไม่กล้าบอกเลยนะไม่กล้าบอกครูเลยนะเงียบเลย
ใช่เกิดไปที่ไหนเป็นให้
แล้วมีคนสารภาพ1คน
หนูเหมือนกันค่ะ
คนบอกยังไม่ได้ทำเลยยอด ครูเฉลยแล้วนะกลับไปนั่งทำนะคะลพัดด้วยบอกยังไม่ได้ทำเลยนะคะ น่ารักมากเลย
ค่ะ
ดูแชทหน่อยทิตารี5ข้อโอเคเยี่ยมมากค่ะทิตารี5ข้อนะคะ เป็นไงบ้าง สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะสัปดาห์หน้าคาดว่าเราจะได้เจอกันตัวเป็นๆที่โรงเรียน
ค่ะ
ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะคิดถึงมาก ไม่ได้คิดถึงครูหรอกคิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
คิดถึงคุณครูด้วยค่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดถึงเหมือนกันเนาะครูทิพลฝากความคิดถึงมาด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนในถุงวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ได้ไป
ครับ
ยัง
ครับ
เปิดดูยัง
เปิดดูแล้วค่ะ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
วิชาคณิตศาสตร์จะเป็นกระดาษสี3แผ่น
ครับผม
ค่ะ
มีสีเหลือง สีชมพูแล้วก็สีเขียวใช่ไหมคะ
สีชมพูแล้วก็สีเขียวครับ
ตัวสีเหลืองตัวสี
สีสันสดใส
เหลืองครูจะมีแบบให้แล้วเป็นรูปพีระมิดฐาน สี่เหลี่ยม ได้ไม่เหมือนกันเลยเนี่ยบอกเลย บางคนได้สี่เหลี่ยม บางคนได้สามเหลี่ยม
อะไร
ลองไปเอามาดูซิ
ได้สี่เหลี่ยม
กระดาษสีเหลืองทุกคนจะเป็นสีเหลืองที่เป็นแบบ เป็นสีเหลืองหมดเลยอาทิตย์ก็คือยาก มาก วัชรพลแกะออกมาเลยลูกสีเหลือง ใกล้ๆก็หยิบมาใครไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ ไป เปิดกล้องได้นะ ทีนี้ตัวสีเหลืองก็จะเขียนเอาไว้ว่าให้นักเรียนอ่ะเอาไปประดิษฐ์ใช่ไหมคะเป็นรูปพีระมิด เป็นรูปทรง เลขาคณิต3มิติ ครูมีแบบมาให้นักเรียนแล้ว1อัน ก็คือในสีเหลือง นักเรียนก็ตัดตามรอยขอบข้างนอก นะคะอันที่นักเรียนมีอยู่เขาเรียกว่ารูปคลี่นะคะรูปคลี่พอนักเรียนตัดรอบนอกเสร็จปุ๊บนักเรียนพับตามรอย มันจะกลายเป็นรูปทรง ทันที เราลองทำก่อนก็ได้ทำแค่สีเหลืองก่อน เราลองทำแค่สีเหลืองก่อนอยู่ที่บ้านสีอื่นยังไม่ต้องทำก็ได้เอาแค่สีเหลืองก่อน ก็ได้ไหม คิดว่าทำได้ไหมแม้ใครว่าทำได้ ชิวๆมากบอกเลย
ก็ โอ้โหชิว
ชิวๆบางคนบอกว่าหนูเสร็จแล้ว3ชิ้นเลยตอนนี้
ผม โอ้
ๆยังไม่ได้แตะเลย
ยังไม่ได้แตะเลยค่ะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีเวลาพอทำได้ลองทำสีเหลืองก่อนแค่สีเดียวก็ได้ค่ะไอ้ชมพูกับเขียวเดี๋ยว
ครับ
เนาะ ลองดูแล้วลองใครทำแล้วลองถ่ายรูปส่งมาดูสิถ่ายให้แบบว่าให้เห็นเราด้วยนะ เป็นหลักฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจะทำคนแรกเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้คุยกับเพื่อน
เขาทำมั่วครู
เดี๋ยว
ทำมั่วทำมั่ว
คุณครูจะอยู่ฟังเฉยๆอะใครอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆ เชิญได้ช่วงนี้
ฮัลโหล
ตาทำมั่ว
<laughs>
ตาทำมั่ว
อาทีละคนเลยเอา6
ใครมั่ว
ทับ
ใครมั่วใครมั่ว
1 6/1
ครับ
6/1มีอะไรอยากจะคุยกับเพื่อนอ่ะเชิญได้
ไม่มีค่ะ ไม่เป็นไรครับ
เจอกันทุกวัน
ครูมีคนเพิ่งเข้ามาด้วยครู
ครูค่ะเมื่อกี้
ใครเพิ่งเข้ามาใครเพิ่งเข้ามา
อายไปไหนอ่ะอายมาปะ
ครับ เด
หืม
กี่สีนะใบงานครูอ่ะ
ฮะอะไรนะ
มีกี่
แมนนั่งนิ่งเลย แมน
ครูค่ะ
เป็นไรนั่งนิ่งทำไมแมนแมนนั่งนิ่งทำไม
อะไร
นั่งนิ่งทำไม
โอเคใครมี6/5 6/5คุยกันยังเมื่อกี้6/1แล้วต่อไป6/5อ่ะ
คุยแล้วครับ
มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ครูค่ะเมื่อกี้หนูหลุดไปครูให้ทำอะไรเหรอคะ
อ๋อกระดาษสีที่ครูใส่ไปในถุง
พูดเงียบๆไป
ตัวสีเหลืองมันจะมีแบบ
อ้ามเปิดกล้อง
เป็นรูปสามมิติ รูปเลยค่ะคณิตสามมิติ ให้นักเรียนลองแค่สีเหลืองอย่างเดียว ถ้าว่างช่วงนี้ว่างเบื่อแล้วไม่อยากทำแบบฝึกหัดแล้ว
ไม่แม่เสียงอะ
ก็ ไปเอากระดาษมาตัดเอาแค่สีเหลืองก่อนก็ได้ค่ะนะคะสีเหลืองครูจะมีแบบให้ส่วนสีชมพูกับสีเขียวอ่ะ
ไร
ให้นักเรียนอ่ะหาแบบเอง ติดเอง ที่มันจะไม่ซ้ำกันเนาะแต่ว่าถ้ายังงงอยู่เอ๊ยยังไงก็ทำสีเหลืองก่อนโดยการตัดตามขอบนอก นะคะตัดขอบนอก
อ๋อได้ค่ะ
เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็พับตามรอย ยานาทิพย์บอก6/1เป็นเด็กเรียบร้อยไม่กล้าคุยค่ะครู วงเล็บเหรอ <laughs> พูดถึงกระดาษสีต่อเนาะกระดาษสีเหลืองนักเรียนพอตัดรอบนอกเสร็จปุ๊บนักเรียนก็พับตามรอยนะคะแล้วก็ติดกาว
ครับ
กลายเป็นรูปทรงเลขาคณิตสามมิติ
เอา
บางคนจะเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมบางคนเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าครูใส่ไปสองแบบนะคะ นักเรียนลองทำดูก่อนได้แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย ต้องเขียนชื่อไว้
ครับผม
งานเนาะโอเคสักหนึ่งอันก่อน สัปดาห์หน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราจะได้เจอกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ชุดนักเรียนรอได้